สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็น คลิปถัดไปนะครับที่ เพิ่งลงนะครับทุกคนครับจากที่หายไปนานนะครับก็มาลงอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปตกหมึกนะครับผม ก็มาตกหมึกภาคใต้นะครับ ก็ที่ผ่านมาก็จะลงคลิป ที่ไทยเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับผมก็ การธรรมชาติแล้วก็การเที่ยววัดนะครับความร่มเย็นต่างๆนะครับแม่น้ำลำธารครับตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาทางภาคใต้นะครับก็ ถ่ายให้ทุกคนดู เกี่ยวกับการตกหมึกนะครับแล้วก็การเที่ยวธรรมชาติทางภาคใต้นะครับ ก็อาจจะมี2 EP นะครับทุกคนครับก็ มาวันนี้ก็มาตกหมึกนะครับ1วันแล้วก็มาเที่ยว เกาะด้วยนะครับผม ชมธรรมชาติหินย้อยนะครับก็ วันนี้ก็มาดู คลิปนี้ก็มาดูการตกหมึก นะครับครั้งแรกของผมนะครับ ก็ เห็นเขาตกกันก็อยากจะลองนะครับเพราะ ว่าจะได้จริงไหมหรือว่า ตกไม่ได้เลยนะครับ ก็ที่โทรถามก็พี่เขาบอกว่า บางทีก็บอกว่าไม่ได้รับประกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับบางที่นะครับ แต่ตรงนี้เขารับประกันครับว่า เตรียม อุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วก็ได้แน่นอนครับ ครับ ตรงนี้นะครับ เขาก็ต้องมารับนะครับผม เราจะได้รอมาพี่เขาก็มารับไปถึงที่นะครับแล้วก็ออกเรือไปนะครับ ครับมาธรรมชาติตอน 8-9 โมงครับก็จะ รู้สึกร้อนนิดหน่อยนะครับผมแดดจัดนะครับ มาทะเลนะครับผมก็ ต้องสู้แดดนะครับทุกคนแดดร้อนนะครับช่วงนี้เป็นเดือน มีนานะครับผมทุกคน ก็มาไทยตอนเดือนมีนานะครับมีนาวันที่17มีนาคมนะครับ ก็จะ ร้อนๆหน่อยนะครับทุกคน2567นะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็มีครับพี่เขาก็เตรียม เบ็ดตกปลาให้นะครับเบ็ด ก็มีเบ็ดอยู่3ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวนะครับเหยื่อนะครับเหยื่อมากมายนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะ ตกแค่หมึกนะครับผม หมึกกับปลานะครับปลาก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่าครับปลา นี่ครับ ก็แนะนำว่า ก็บอกเหยื่อแต่ละตัวนะครับว่าทำงานใช้งานยังไงบ้างครับตัวนี้ก็จะ เป็นตก ปลาที่อยู่บนผิวน้ำนะครับทุกคนครับ ก็เวลาตกก็แล้วก็ดึงกลับมามันจะลอยตัวนะครับลอยบนผิวน้ำ ล่อปลาที่อยู่บนผิวน้ำนะครับทุกคน ส่วนตัวที่2ตัวนี้ ก็เป็นเหยื่อที่สามารถดิ่งลงในน้ำ เวลาเราม้วนกลับมานะครับก็จะ ดิ่งลงในน้ำนะครับทุกคน จะตกปลาใต้ผิวน้ำนะครับ ประมาณ 5-6 เมตรนะครับ พี่ก็บอกว่าประมาณ 5-6 เมตร จะตกปลาประมาณความลึกประมาณนั้นนะครับ นี่ครับมีปลาแล้วก็ จะสอบถามว่าแต่ละตัวใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เราจะมาตกวันนี้นะครับ ก็เป็น ตัว ตกหมึกโดยตรงนะครับ ตัวนี้ ทั้งน้ำลึกนะครับผม ตัวนี้ก็ตกสามารถตกได้ในน้ำลึกนะครับ เพราะว่าหมึก พี่ก็บอกว่าหมึกจะอยู่ใต้น้ำลึกนะครับ เวลาเห็นเหยื่อก็จะดึงจะออกมานะครับ ใกล้ๆติดกับก้นทะเลเลยนะครับ แล้วสถานที่ตกก็คือเราจะตก ไม่ได้อยู่กลางนะครับผม จะอยู่ติดกับข้างๆเกาะนะครับ จะทำให้น้ำมันไม่ค่อยลึกนะครับผม ก็จะมีหมึกอยู่ครับ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้ม้วนกลับมาง่ายนะครับ ไม่ติด เป็นไม่ติดนะครับผม ไม่ติดกับกำลังนะครับ ก็นี่ครับเพิ่งตกก็ได้1ตัวแล้วครับ ตัวนี้ก็ ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ครับ ตัวนี้ก็ได้นะครับทุกคน นี่ครับ มาตกก็ตัวแรกก็ได้ไปเลยนะครับ พอเราตกปุ๊บมันก็ม้วนกลับมาเบาๆนะครับทุกคน มันก็จะตามเหยื่อลงมาแล้วก็เอาหนวดไปเกาะนะครับ ก็ติดเลยนะครับทุกคน นี่ครับตัวแรกก็ ดีใจมากเลยครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่มากเลยครับ ก็ตื่นเต้นครับ ไม่เคยเห็นเลย เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะครับ ว่าทำไมตัวใหญ่จัง แล้วก็ผิวแบบใสมากเลยนะครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกคิดว่า จะตกได้หรือเปล่าครับตอนแรก นี่ครับแล้วก็มาตกกันบนเรือนี่ครับ ทั้งหมดก็ ประมาณ5คนนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาก็ติดปะการังออกมา ติดปะการังออกมานะครับ ก็ นี่ครับติดเบ็ดนะครับ
ลงไปแล้ว
ก็ถ้าดึงแรงๆก็จะหลุดออกมานะครับ ก็โยนกลับไปที่เดิม เรา
ปลากระเบน
บางทีมีปะการังอยู่เยอะนะครับทุกคนนี่ครับมีแมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนช่วงนี้เยอะมากเลยนะทุกคน เวลาขี่เรือไปก็จะลอยเต็มน้ำเลยนะครับ ลอยเต็มน้ำบ้าง ก็ จับเล่น ตัวสีขาวก็สามารถจับเล่นได้เพราะว่า ต้องจับด้วยมือนะครับผม มือด้านหน้านะครับ ถ้าโดนหลังมือก็จะแสบ นี่ครับครับ ตัวที่2ก็ได้นะครับ อันนี้เราตกช่วยกันตกครับผมสลับไปสลับมานะครับ ก็ นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็ ตกกัน ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ใช้เวลา หลายชั่วโมงครับประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับ ก็จะพักกินข้าวนะครับก็ตอนนี้ก็ตกไป นี่ครับหลานก็ตก ตอนนี้หลานก็ตกนะครับผม หลานก็ตกได้นะครับผมทุกคน เด็กตัวเล็กก็สามารถตกได้ นะครับ แต่ว่าที่แปลกทริปนี้นะครับผมทุกคนทริปนี้ ผมตกได้แค่3ตัวนะครับทุกคน นี่ครับ3ตัวนะครับจะเป็นตัวประมาณนี้นะครับ3ตัว นะครับ แต่ ไม่คิดว่า ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้นะครับทุกคนก็มาถึงแล้ว ลองตกดู ก็ได้ทันทีนะครับ ก็เลยมาเราก็มาถ่ายรูปกันไม่เคยเห็น ว่ามันได้จริงครับผมทุกคน ก็เราก็ลุ้นตั้งแต่มาครับว่า มาตกแล้วจะได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับทุกคนครับนี่ครับผมก็ตกได้นะครับตัว นี่ครับเราไทย ตอนตกไปสักพักหนึ่งครับก็ไทยให้ทุกคนดูนะครับว่า มันตกได้เยอะแค่ไหนนะครับก็ เราไม่ได้ถ่ายผมไม่ได้ถ่ายรวมๆนะครับว่า ได้เยอะแค่ไหนนะครับก็ถ่ายคร่าวๆนะครับก็ เนื่องจากแบตหมดด้วยนะครับ นี่ครับผมทุกคนจะเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนสีผิวได้ด้วยนะครับ นี่ครับคือทั้งหมดนะครับทุกคน ก็ไม่คิดว่าตกครั้งนี้หลานครับผมหลานตกได้เยอะเยอะกว่าทุกคนเลยนะครับ ที่มี5คนนะครับผม หลานตัวเล็กนะครับผมก็ตกได้ ตัวนี้ก็ ติดเบ็ดออกมาขึ้นมาด้วยนะครับทุกคน นี่ครับแล้วก็ต้องปล่อยไปนะครับปลาสวยงามครับ
มันแน่นๆเลยอ่ะกระตุกกระตุกเลยอ่ะ อันนี้อ๋อมันกัดนี่นะ
นี่ครับทุกคนครับอันนี้คือฝีมือของหลานครับทุกคน หลานตกได้20น่าจะประมาณ 19-20 กว่าตัวเลยนะครับทุกคน แล้วก็พวกเราก็ ตกได้แค่3 4 ตัว 5 ตัวบ้างนะครับ นี่ครับแล้วก็พี่เขาก็ทำน้ำจิ้มให้ชิมดูนะครับผม เขาก็ลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ก็อร่อยดีนะครับผมสดๆครับทุกคนมันก็ หวานๆนิดนึงครับ จากนั้นเราก็ พอตกเสร็จแล้วเราก็มาเดินวัดต่อนะครับทุกคนเป็นทริป ช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ตกเสร็จแล้วก็เหนื่อยๆนะครับก็ มาทานข้าวแล้วก็มาเที่ยววัด บนเขากันนะครับ นี่ครับพระพุทธรูปใหญ่มากเลยครับก็ จากที่ตกปลาตกหมึกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ มา ชมความสวยงามของวัดตอนนะครับ ก็ถ่ายตัดต่อนะครับผมตัด คลิปให้สั้นที่สุดนะครับ ก็เนื่องจาก แบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็ ความจำของ Memory Card นะครับมันเต็มครับทุกคน ก็ใช้ตัดต่อให้ทุกคนดู ครบทุกส่วนนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นจะทำให้สั้นที่สุดนะครับทุกคน นี่ครับวัด ตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับทุกคน ถ้าอยู่ในเมืองก็เวลาขับรถก็จะมองเห็นครับอยู่บนยอดเขาสูงนะครับ มองเห็นพระพุทธรูปนะครับองค์นี้ใหญ่มากเลยครับ มองเห็นด้วยสายตาระยะไกลนะครับ ก็เลย อยากมาดูว่า สวยงามแค่ไหนนะครับ ก็เลยพากันขึ้นมาดูนะครับ นักท่องเที่ยวก็มากมายนะครับไม่มี นะครับ เห็น นักท่องเที่ยวนะครับทุกคน เห็นนักท่องเที่ยวพวกนี้ก็จะมาเป็นต่างชาติครับเยอะมากครับคนจีนครับ งั้นเราก็กลับมาที่ห้องครับทุกคนหลังจากที่เรา ไปเที่ยวมานะครับก็มีเหตุการณ์บางอย่างครับทุกคนที่ทำให้เป็นรอยแผลที่มือครับ ก็ จะฝากให้ทุกคนระวังด้วยนะครับ ก็คือลิงนะทุกคนมีลิงด้วยนะครับ ก็คือเขาเขียนว่าห้ามให้อาหารสัตว์ครับห้ามให้อาหารลิงครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้ถึงเหตุการณ์ครับก็เลย ซื้อไอติมมากินครับทุกคน ก็ ลิงก็จะมองเราเห็นครับระยะไกลครับก็จะวิ่งมา ฉกเอาที่มือนะครับฉะนั้น ถ้าทุกคนเห็นลิงอยู่ที่ระยะไกลแล้วมองจ้องมาที่เรานะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับเราต้องโยนทิ้งทันทีนะครับทุกคนครับ โยนไอติมหรือว่าขนมทิ้งทันทีนะครับ อย่า ให้ลิงห้อยตัวที่มือนะครับทุกคน แล้วก็จะทำให้เล็บของลิงนะครับ ขุดแขนครับผม เพราะว่าเล็บคมมากเลยนะทุกคนมันก็เลยแสบมือไปเลยครับวันนี้ ทำให้ แผลถลอกนะครับทุกคน ครับจากนั้นเราก็จบคลิป กันเราก็กลับบ้านครับทุกคนครับ เราก็เดินทางกลับเชียงใหม่เหมือนเดิมครับทุกคน คลิปนี้เราบินจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตนะครับ เป็นระยะเวลา3 วันครับทุกคนครับ มาตกหมึกนะครับทุกคนตกหมึกเที่ยวนะครับ ก็ใครที่ชอบดูคลิปแล้วก็ อยากไปเที่ยวก็ลองไปเที่ยวดูนะครับทุกคนครับ ชอบดูคลิปนี้ก็ กดฝากไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนใครที่ชอบดู คลิป นะครับ ก็คราวหน้าจะพาทุกคนไปดูชมอะไรต่อนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกคนครับ คลิปนี้เราก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ เดินทางกลับเชียงใหม่อย่างปลอดภัยนะครับทุกคนครับ นี่ก็ฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนครับ ลาทุกคนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ